มีใครจะทีมไหม นะฮะ ไม่มีเสียงตอบรับครับผมแปลว่าเราเดี่ยวนะฮะ <laughs> โอเคแล้วผมมาเล่น Hunger Games ต่อเลยนะฮะ โอเค เยี่ยมเลย มีใครยืนนิ่งก็ backstab ซะ โอเค back ไปหนึ่ง backstab back โอโอ โอไอปลาหมึก ไอปลาหมึก เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปไหนอะ เฮ้ยรู้สึกมีคนมีคน <laughs> คนแม่งเยอะจริงว่ะแบบอะไรวะ โอโอ back backstab backstab โอเค มีคนไปเยอะ ไปกูไปด้วยเอา back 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 backstab พี่จ๋าผมไปด้วย พี่จ๋าผมไปด้วย back back backstab โอเค เอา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 แม่งลงไปในน้ำอีก เหม็นเอ้ยช่างมัน มีตัวปะมีเนาะมันน่าจะมีตัววะ เมื่อกี้พี่เห็นอยู่ มา เอาไป back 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 ขอโทษนะ I'm sorry dude เป็นผู้หญิงนะฮะ เมื่อกี้เป็นผู้หญิง noob Yo what's up guy dude ของมันเยอะจริงๆ มีเรือไหมอยากได้เรือ ไม่มีแล้ว อันนั้นออกปะเฮ้ยอันนั้นไม่ไม่ออกว่ะ เอาออกไปแล้ว Anime Girl Gamer What the fuck Anime Girl Gamer What the What the อะไรคือ what โอเค คอมพาร์ตมา ที่พี่เลือกฆ่าเพราะว่าพี่ไม่ไว้ใจทุกคนนะผม ทุกคนนั้นย่อมเป็นศัตรูกับเรานะฮะเสมอนะฮะ ได้โปรดอย่าไปเชื่ออะไรใครง่ายๆนะ อาจจะตายก็ได้นะผม โอเค ลำบากมากเลยอะ มึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้สอง เอา ตายซะงั้นอะ โอ้เสียดายว่ะ จะได้เข้าไปหลอยซะหน่อย โอเคอาหาร โอ้หมวกทองโอเค compass โอเค compass เอามาเผื่อๆไว้ก็น่าจะดีนะฮะถ้ามันไม่มี compass นี่ก็ลำบากอยู่เหมือนกัน โอเค compass หลุยอีกร้อยกว่าเมตรนู่น หืม สายนี้ใช้ได้นะฮะสาย assassin เนี่ยคือมัน damage เยอะมากเวลาตีด้านหลังเนี่ย เข้าไปทาง backstab ด้านหลังเนี่ย นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้ย โอ้โหตายได้ไง ไอ้หนุ่มตั๊กแตน มึงตายได้อย่างไรเหรอ How many จี จี อะไรเฮ้ยมาแบบ เมื่อเกิดเมื่อกี้มันเอาธนูยิงผมอีกดอกนี่คือตายนะผมที่ผมเงียบไปเดี๋ยวแบบ จะรอดเปล่าวะจะรอดเปล่าวะเพื่อวันในใจที่เจ็บจงเข้มแข็งนะฮะ แม้มันจะไหลเลี้ยวแรง รู้สึกว่าจะมีคนไปอยู่ด้านบน อะไรของอะไรกูไม่สำคัญตอนเนี้ย กูต้องรีบไป หาคนแล้วก็ฆ่าอีกทีหนึ่ง ร้อยกว่าเลยเหรอ เฮ้ยเหลือเก้า alive เลยเหรอ โอ้โห เหลือเยอะมากครับ ห้าสิบสองเดี๋ยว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  ไปไหนแล้ววะ อยู่ด้านบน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 โดดอยู่ด้านบน ไปก่อน ไม่ไหวไม่ไหว back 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 อีกร้อยกว่า เฮ้ย โอ้โห อะไรของแม่มวะน่ะ มีของดีดู โคตรโคตรแจ่มบอกเลย หน้าเพชรฮะ แจ่มมากแจ่มมาก ดีมากไอ้หนูเอ้ย กระโดดผิดนะฮะ ดีเลือดเลือดเลือดเหลือเยอะนะฮะไม่งั้นตายห่าไปแล้วอันนี้ คอมพาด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  วะ เอ้ามันไปไกลๆเรื่อยๆว่ะเดี๋ยว ไหนวะ อือหืออือหืออือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Back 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 โอเค จัด back ให้ไปทีหนึ่ง คือคือหงอเลย โอเคเหลือ จังหวะนี้เหลือตรงนู้นฮะ ห้าสิบเก้าคนนี้ไปไม่ได้ไปตาย โอเค what the hell ไอ้นั้นออกเลย alright พี่จะพยายามไม่พูดภาษาอังกฤษนะผมนอกจากว่าโอเค ตายไปแล้วมั้งนะ มันน่าจะมีคนที่เก่งกว่านั้นนะอยู่ดิ มีปะมีอีกปะหกสิบหกสิบ จังหวะนี้หกสิบ หกสิบสี่สิบแล้ว เป็นทีมเหรอ ไม่นะ Backstab โอ้โหของ มีแต่ของขยะว่ะ จังหวะนี้ หกสิบห้าแปดโอเค ห้าเก้าห้าแปดหกสิบเอ็ดเอ้ย ไปไหนแล้ว หกเอ็ดห้าแปดหกเอ็ดห้าแปดหกเอ็ด ห้าสาม Back backstab มีอิดไหม ต้อง ดี เอ็ม อย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ถ้าเกิดออกไปนี่หิมะมาแน่ฮะไม่ไหว เราไม่มีที่ต่อว่ะ พยายามแล้วไง โอเคไม่คงไม่มีใครมาแถวนี้แล้วแหละ ทิ้งไปซะ supply drop อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ ธนูทิ้งไปพี่ไม่แม่นธนูฮะ เฮ้ย เวนเอ้ย drop จนได้ กระโดดไปไม่ถึงฮะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรออย่างเดียวต้องรออย่างเดียว ไม่มีซุปโอเคไม่มีซุปไม่เป็นไรก็ ถือว่ารอดไป อย่านะขอกูต้องได้ชุดแน่ไม่ชุดก็ดาบว่ะ ดูซิเหลือกี่คน โอเค ไปเลย Back backstab back back backstab back ป่ะ backstab โอ้โหอย่างงี้สิน้อง สุดเจ๋งพี่โคตรชอบเลยอะ คือแบบ มันวิ่งเข้าไปแบบ เฮ้ยมันวิ่งไปยังไงวะ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นว่ามันวิ่งไปยังไงวะแบบ ย่องย่องย่องปุ๊บฟัน โอ้โห โอเคนะผมก็ขอบคุณน้องๆนะที่รับชมคาบสิบสามคิวนะฮะสถิติพี่อยู่ที่สิบสี่นะครับผมต้องทำให้ได้สิบห้าขอบคุณน้องๆนะครับที่รับชมไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะโอเคบ๊ายบายครับเอ้ยอย่าลืมไลค์เพจ <laughs> ต้องบอกก่อนไลค์เพจด้วยบ๊ายบาย